มาครับวันนี้มาทำน้ำจิ้มมะขามเปียกกันดีกว่า นี่กินกัน ลูกชิ้น นี่ส่วนผสมก็มี น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง น้ำมะขามเปียก นี่ซึ่งมีหาเจอได้แค่นี้ ผักชีโรยเอาไว้โรย แล้วก็หอมแดงใช้หรือเปล่าไม่รู้หั่นมาแล้ว ไปครับ เริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัก น้ำตาลทราย ต่อไปน้ำตาลมะพร้าวประมาณสามช้อน ต่อไป น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย ไปก็นี่ น้ำมะขามเปียก ใส่แล้วแต่ชอบ เปิดไฟ แล้วก็เคี่ยวทีนี้ เคี่ยวเข้าไป เริ่มข้นแล้วใส่หอมแดงเลย นี่ นี่นี่ใส่เข้าไป อืมใส่เข้าไป เคี่ยวเคี่ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ต่อไป นี่ ใส่พริกลงไป คน นี่แล้วแต่คนชอบนะหนืดชอบหนืดมากหนืดน้อยก็แล้วแต่ เรียบร้อยนี่เท เทเลยทีนี้ นี่ แค่นี้กำลังดีแล้วสำหรับผม เป็นน้ำเลย อ่าสีสันน่ารับประทาน ครับลองชิม จิ้มเข้าไป เออ นี่เคี่ยวแป๊บเดียวเลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แค่นี้พอดีแล้วเผื่อมันเย็นตัว พร้อม ชิม